ก็มีทั้งหมด4ทีมนะฮะก็วนกันไปนะ
ใช่ครับ วัยรุ่น2ทีมคนแก่
วัยรุ่น2ทีม
ครับผม
<laughs> ก็ ทีมสน.ฉลองกรุงนะเมื่อกี้เสื้อสีเขียวชนะสน.จระเข้น้อยไป2-1
อ๋อ
ก็จบแล้ว
สองแมตช์ก็ 3-2
จบครึ่งหลัง จบครึ่งหลังไปแล้ว จบครึ่งหลังไปแล้วก็ คู่แรกจบครึ่งหลังแล้วทีนี้ ก็จะเป็นครึ่งหลังของคู่ที่2หลังจากที่ แข่งครึ่งแรกไปแล้ว <laughs> ก็ ออกมาพักแล้วก็ให้คู่แรกได้แข่งครึ่งหลังตอนนี้คู่แรกแข่งครึ่งหลังแล้วก็คู่ที่2ก็มาแข่งครึ่งหลังต่อพักไป20นาทีแล้วก็พอเขาปากเขาคอพอสมควร ก็วนกันไปวนกันมาอยู่4ทีมเนี่ยฮะ ก็ เป็นฟุตบอลเชื่อมมิตรภาพที่เห็นนะฮะ แล้ว เสื้อสีบานเย็นหรือสีชมพู <laughs> ของ ทีมผู้กับขาจรเนาะ แล้วก็ทีม VIP อะไรนะ <laughs> VIP เจ้าคุณเนาะ จำไม่ผิดนะเสื้อสีเหลืองตอนนี้ก็ เสื้อสีบานเย็นเนี่ย ครึ่งแรกนะนำอยู่2-1นะฮะตอนนี้ก็เริ่มครึ่งหลังแล้วนะฮะ โดยสีเหลืองนะครับ VIP เจ้าคุณนำไปก่อน 1-0 แล้วก็ ทีมสีบานเย็นก็ ทีมของผู้กำกับกระจรนะฮะยิง2ประตูก็คนที่ยิงประตูก็คือยิงลูกแรกก็ผู้กำกับขจรแล้วฮะยิงลูกที่2ก็จุดโทษก็ผู้กำกับขจรอีกทีหนึ่งนะฮะ ผู้กำกับขจรนี่วันนี้ความแรงทีเดียว นะครับตอนนี้ก็ กำลังครึ่งบอลก็ไปนะฮะหมายเลข4นะฮะหมายเลข4ดึงแม่ตอนนี้ผู้กำกับขจรนะฮะเสื้อสีแดงนั่นนะฮะ เน็ตมา ถ่าย หลังโก เอ้า คนเดิมหรือเปล่าหรือคนมาผมก็จำไม่ได้แล้วแต่เพิ่งกลับมาดูก็ไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่ก็เลยยังพอมีแรงอยู่หรือเปล่าอันนี้เป็นบอลกระชับมิตรกันเฉยๆนะฮะไม่ได้ อันนั้นมากมายนะก็เลยนี่นะฮะ
อยู่ที่เบอร์5เวชาสวัสดิ์ชูเกียรติตรงนี้จะผ่านอะไรไม่ผ่านนะครับนะ เบอร์2เบอร์5กดปีเชต มาเลยครับแล้วไป สวัสดิ์กลับมาผู้กับใคร จะให้ผู้กองอำนาจได้ผ่านนะครับนะ สวัสดีชูเกียรติ14ลำเลียงบอลไปช้าๆ พี่อา พี่ชาเบอร์5พิยาแทงบอลไปให้09เบอร์9ลูกนี้ลำเลียงบอลจะมาหกเพชรบอลไปเอาแล้วครับเบอร์ 9 บอลยังได้อยู่นะครับนะเจอ
มาแล้วครับมาแล้วครับ ทีม VIP เจ้าคุณนะฮะ VIP เจ้าคุณนะครับพยายามที่จะทำประตูตีเสมอให้ได้นะฮะ
ไปง่ายๆนะครับนะสวัสดีชูเกียรติ14โย เสกสรรลากบอลเสกสรรโอ้ตาขึ้นมาชูเกียรติ14กับสวัสดีชูเกียรติลูกนี้ครับ
แล้วก็ VIP เจ้า
ท้องฮะ แกท้องอยู่เลย
คุณพัก
โอ้
ที่สนามเจ้าคุณพักที่ถนนเจ้าคุณทหารนะฮะ
จระเข้ทองครับนะผู้บอลผู้เจ้าผู้บอลวิ่งแข่งโอ้โหลูกนี้
มาจาก ร่มเกล้าเลี้ยวเข้าเจ้าคุณทหารก็อยู่ทางซ้ายมือ
แกวิ่งไปเร็วแต่ผมว่าทำไมมันช้าไม่รู้
มาจาก สามแยกเจ้าคุณทหารก็อยู่ทางขวามือแล้วไปกลับรถที่หน้า แยก ICD กลับมาก็อยู่ทางซ้ายมือก็เลี้ยวเข้าได้เลย
สวัสดา18ตอนนี้ ทีมงานเพื่อนรุ่นนะ18มี2ท่านนะครับนะ สวัสดิ์ชูเกียรติ สวัสดิ์ชูเกียรติ ต่อสนามยกบอลเข้ามาลูกนี้ผู้รักษาประตูครับนะสวัสดิ์ เปิดเกมมาทีให้พี่บัวเชษฐ์ผู้บัวเชษฐ์เอาไว้ผู้กองอำนาจ ทำลูกสาวสวยนะครับนะลูกนี้ หาแน่ๆๆจะไฟลูกนี้เปิดไฟโอ้โห นั่น
มาแล้วฮะ
อย่าอาตัดใต้ขึ้นมา อย่า ไปไหมเสกสรรเสกสรรโอ้โหลูกนี้ก็ยืนอยู่หลังนะครับไม่ถึงนะครับไม่วิ่งเข้าหาบอลนะครับ ชุมเสือเชษชุมเสือเชษสวัสดิ์สุเกตออกแล้วพี่แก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 ดัดสายยิงตีโอ้โหลูกนี้เกือบดีนะครับนะชุมเสือ
ชุมเชื้อเศษนะฮะ ไม่ได้นะฮะ
โอ้ คิดว่า คิดว่าชูแก่ก็ว่าก็ดูเอานะ
เดี๋ยว ขออนุญาตก่อน
ผู้กองอำนาจเอาบอลไปตั้งเตะเข้ามาลูกนี้ก็ตีโอ้โหลูกนี้ เสือเชษวดเชษขึ้นมาไว้สวัสดิ์สุเกตแล้วก็ยิงทันทีครับ เอาคุณ ยิง ลูกนี้เตะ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 โอ้โหเตะเตะโอ้โห
ไม่ได้นะแม่
โอ้แล้วก็พาบอลขึ้นมานะครับ
โดนกองหลังของ
ส่งขึ้นมานะครับยังอยู่ที่เสก
ชุมเสือเชษหรือว่าศรีบรรเย็นนะ
สวัสดิ์ชูเกียรติพลิกลูกนี้
บี้บอลออกไปก็
เชษ จะเล่นไขว้
จากหน้าประตู
อยู่ที่เบอร์2เบอร์2สวัสดิ์จะให้บทเชษเบอร์4กองอำนาจ สวัสดิ์สุเกียรติเอาวิ่งจับบอลอยู่ฝั่งขาไม่ได้งานครับนะเสียจังหวะเลยขึ้นหลังไปสวัสดิ์สุครับนี่
โอเค ขอไว้ในเพียงนี้ก่อนนะฮะคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะเอาแต่พอปากหอมคอนะฮะเดี๋ยวจะหัดพักนิ่งก่อน
เบอร์ 2 ไอ้ เบียร์แถวตลาด
ทำหน้าที่หลายหน้าที่ก็อย่างนี้นะฮะ
ไม่จะไม่ซื้อมาหรือไง เบียร์แถวตลาดนั้นตกกระเทียมเทียมไม่ดีนะ โอ้